เป้าหมายอะโอเคอะดีอยู่แต่สไตล์ไทยอะมันต้องมีบ้าง ผมก็ทำงานกับฝรั่งนะ สมัยก่อนผมก็อยู่บริษัทเอ่อในกลุ่มบริษัทในเครือมหาชนเลยนะ ก็มีฝรั่งอยู่คนผมก็มันก็ชอบมานั่งคุยกับผมนะ เอ่อเทอรี่มันชอบนั่งคุยกับผมคุยผมก็เมาก็มันมันเดียมันคุยกับใครไม่ได้มันคุยกับผมได้คนเดียว ทั้งโรงงานมันคุยกับใครไม่ได้เลย มันบอกคุยกับผมมันดีผมก็ชอบแย้ มีอยู่วันหนึ่งนะครับบ้านผมอยู่ชะอำแล้วโรงงานมันอยู่เขาย้อยนะครับ มีช่วงน้ำน้ำท่วมเพชรบุรีนะครับแล้วผมไม่สามารถเอารถยนต์มาทำงานได้ผมต้องนั่งรถเมล์มาทำงาน ฝรั่งจอดรถรับผมหน้าโรงงานผมเห็นผมเดินลงรถเมล์มันก็แปลกใจโอ้ you what time มันก็ถามผมนะ ผมก็พูดแย่มันนะ The rain okay come The rain okay come มันก็มองอยู่พัก The rain okay okay come แปลว่าอะไร The rain okay come ฝนตกลงมา The water on the road เจิงหนอง <laughs> ผมพูดเยอะชอบแย่มัน The the road the water on the road เจิงหนองอ๋อน้ำท่วมถนน